ตอนนี้เราก็อยู่ตลาดสดสตาร์วันนี้เรามาเดินหาซื้อของกินกันดีกว่านะครับผม ดูว่าที่ตลาดจะมีอะไรกินบ้างโหแต่ตลาดแบบเยอะมากแล้วก็มีเสียงดังด้วย ก็ตลาดนี้ก็จะเป็นใหญ่ๆอย่างนี้นะ ของขายเพียบเลย เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อของกันดีกว่า อันนี้ก็ในตลาดจะมีเสียงดังนิดหน่อย อันนี้ก็ร้านค้าพวก ทั่วไป แล้วเรามาดู โหของของดีอ่ะ ดอกไม้เพียบ
ไปเดินไปเลยเดินไปก่อน
โอ้ คนเยอะ ของขายแน่นเลยอ่ะ มีมะพร้าวด้วย ที่นี่ตลาดก็ค่อนข้างใหญ่นะ แล้วก็แต่ก็คนไม่แน่นเท่าไหร่ เนื่องจากโควิด ตอนนี้เดี๋ยวเราหาซื้อของทะเลแล้วก็ของสด เพราะเราอยู่ที่ตลาดที่ระยองนะ โอ้เจอแล้วนะครับ ของทะเล อ่า ตอนนี้นะครับผมก็ได้ซื้อของมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะมี ไปซื้อที่ตลาดพอยังมาถึงก็มืดละ กุ้งลายเสือหนึ่งกิโลนะครับ จัดมา แล้วก็ได้เป็นหอยเชลล์ หอยเชลล์สองถุงสามร้อยบาท แล้วก็มีฝาหอยเชลล์แล้วก็มีหอยแครง หอยแครงแบบลวกจิ้ม พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ด แจ่มเลย อันนี้ก็คือหอยแครงที่เราลวกมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันก็มีเศษดินบ้างนิดหน่อย แต่หอยมันก็สดมากเลย ยังแดงๆอยู่ เดี๋ยวเราจะจิ้มกินกัน เดี๋ยวเราก็จะจิ้มกินละ แซ่บมาก <coughs> จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่อร่อยมากเลย อืม ไม่ได้มาพักผ่อนแบบเที่ยวอย่างนี้นานมาก รสชาติใช้ได้เลย โอ้ย ไฟยังไม่ทันแดง กูก็รีบปิ้งไว้ก่อน จะสุกป่าวะเนี่ย รอลุ้นรอลุ้น เอาก่อนหนึ่งตัว เผากุ้งแม่งเลย เออเป็นกุ้งลายเสือนะ ที่เราซื้อมาโลสามร้อย จัดไป นี่เลย ใช้พริกผิงเอาแล้วกัน วันนี้เราก็จะเอาหอยแครงมาใส่ซีฟู้ด แล้วก็ปิ้งที่หอยเชลล์แล้วนะ ผมมีคนจุดพลุด้วยเว้ย อ่ะ นี่นะครับผม เอาอย่างนี้เลยดีกว่า สดๆ อืม
เบคอนก็มาใส่จานนี้ได้ใช่ไหม
หืม ได้ได้ได้ ใส่เลย สุดยอดมาก เมนูต่อไปนะครับ แล้วก็คือกุ้งที่เราเผากินแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด โหนี่ปั่นละเอียดมากเลยว่ะ อืม เป็นวันที่ดีมากๆ ที่เราจะอยู่ริมทะเลนะครับ แต่ลมข้างบนนี้ไม่พัดเลย ผมเผมไม่ปลิวเลย ไม่มีลมเลย อืม ก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่มาเที่ยวระยอง นอนพักแค่คืนเดียว แต่ว่าไม่ประหยัดเลย เพราะเพิ่งหมดตังค์ไปเยอะมาก <laughs> ใครจุดพลุ จุดพลุคนตดเลยอะ <laughs> ไม่รู้เสียงเข้าหรือเปล่านะ จุดแบบดังมากเลย ตอนนี้ก็เริ่มมีหอยเชลล์แล้ว แล้วก็กุ้ง โอเค ตอนนี้ก็คือหอยเชลล์ชีสนะครับผม ดูสภาพ เดี๋ยวเราจะกินกันดีกว่า อ๋อมาลองกินหอยเชลล์ชีสกันนะครับ นี่เราก็ตักแล้ว อืมกับน้ำจิ้มซีฟู้ด บอกเลยว่าเด็ดมาก ชอบเลยบรรยากาศแบบชิลๆมากเลย แล้วหอยทะเลสดไม่มีกลิ่นไม่มีคาว เยี่ยม ลองทำดูกันนะครับ โอ้ยหอยเชลล์ชีส ยืด
ร้อยกับร้อยห้าสิบจ้า
หอยเชลล์โลสองร้อยแต่ว่าไม่มีแบบแกะ
อืม
หอยนางรมโลละร้อยเอ้ยชุดละร้อยแบบชุดละร้อยห้าสิบ
จริงๆหอยเชลล์มันก็ประมาณนี้แหละ
อืม
แล้วแต่ที่เลือกไซส์สองโลสามโลประมาณนั้นค่ะสามโลสามโลครึ่ง เอาอะไรดีคะถามได้นะคนละครึ่งก็ยัง
ครับ
ข้างในก็อัน
ตัวใหญ่มาก
แล้วพี่จะเอาทะเลไข่รวมไปด้วยไหมไข่ตัวเล็กอ่ะ